โอเคนะผู้ชมมาอยู่กับสาวถ้ำ300 บาท วันนี้ผู้ชมทุนน้อยๆกับแอดวันแล้วก็แอดพีในช่องของมะขามเปียกชาแนลนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะทุน300วันนี้จะไปได้ไกลหรือจะหมดทุกหมดโศกท่านผู้ชมมาลุ้นกันเลยมาหน้าเขียวไม่มีหลงเสียดาย โอเคเงียบสนิทบิดไม่ได้ นั่นไง ขอร้อนๆขอร้อนๆไม่มีเข้าเลย รูปแบบ S มา ขอรูปแบบนี้เลยละกัน มานะผู้ชม 10 รอบหมุน กับเบ็ด2 1,000จะมีเข้าหรือเปล่าล่ะ มา โอเค โอ้เงียบสนิทไม่มีปลด skill เลย ฟ้า โอเค แจ็คอยู่ ฟ้าไปต่อ ม่วง คิง มันจะเปลี่ยนเป็นฟ้าเหมือนเดิมทำไมวะ อยากรู้ดีจริงๆเลย ซื้ออย่างแพงจ่ายอย่างถูก อันนี้ก็เกินไปนะ นั่นไงหน้าเขียวยังไม่จ่ายเลย แค่ต้องการสีเขียวเนี่ย มันยากขนาดนั้นอะ ลุ้นดิลุ้นดิ ว่ายังไงเข้าปุ๊บ ออกปั๊บ โอ้โห แล้วไม่เข้า เวน เงียบ เบ็ด5เลยมา เรานี่สายลุยอยู่แล้ว ช่วงนี้นะผู้ชม ลุยหมดปอก ถอดทุกอย่าง มานะผู้ชม โอเค เงียบตัวนี้ ขอ A ได้ปะ ไม่งั้นจะได้ Y คู่อะ มา โอ้โห น่าจะได้จบแบบวันนี้แบบเกลือๆเลยนะ ดูทรงนะผู้ชม ไม่มาเลย ไม่มาสักเกมเลยบอกมาทุนน้อย หรือวันนั้นแตกหนักปรับเป็น เดี๋ยวเราแตกหนักปรับเปลี่ยนนะผู้ชม ไม่หน้าฟ้า โอ้โห โอ้โห เกือบหวานดูดิลายเมื่อกี้อะ โอ้โห เจ็บจี๊ดเลย